ตาตา
อิงมาที่ไหนคะ
อิงมาที่ใช่
เขาเรียกว่ามัสยิดกลาง
มั
สงขลา
มัธยมกลางสงขลา
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกัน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 
ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วค่ะ อากาศไม่ร้อน เพราะว่า เพราะว่าเมฆเยอะใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้วก็ฝนก็เหมือนใกล้จะตกใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ร้อน
ใช่
อากาศดีค่ะ
แล้วต้นไม้จะเขียวด้วย
อืม ต้นไม้เหี่ยวเพราะว่าต้นไม้ไม่ได้กินน้ำใช่ไหม อืม
ต้นไม้นูนเขียว
อืม
ดูป๊าป๊ายืนดูอ่ะ
โอเค ใช่ ป๊าป๊ากำลังถ่ายรูปอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวอิงจะมาดูสระสระที่มันมันลึกนะคะแต่ว่าเพียงๆต้องเอาวางด้วยนะคะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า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 เพราะเพราะว่ามันมันมีน้ำมันมีน้ำที่มันมันมันใส่น้ำไป ใหญ่ไปไปลึกเกิน แต่เราจมน้ำได้เราต้องเพียงเพียงระวังด้วยนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
เพียงเพียงระวังด้วยนะคะ
ค่ะ ระวังด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไปกันเลยค่ะบ๊ายบาย เธอเป็นใคร จับชามาทำไมเธอต้องการอะไรฮะฮะมนุษย์ต่างดาว
<laughs> เธอเป็นใคร
จับฉันมาทำไมเธอต้องการอะไรฮะฮะมนุษย์ต่างดาว
<laughs> มนุษย์ต่างดาว <laughs>